2 ปีเนี่ย
ถูก
มีผลงานอะไรที่หากินอยู่นะเรื่องเดียวเนี่ยหากินไอ้ 30 บาทรักษาทุกโรคเนี้ย
30 บาท
แล้วจริงๆไอ้30 บาทรักษาทุกโรคนี้นะมันเริ่มต้นมาตั้งแต่ยุคหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชปี 18 นะ
โอ้โห18เลยเหรอคะ
ประชานิยมเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 18 รัฐบาลคึกฤทธิ์แค่มีอยู่4ข้อไง
ค่ะ
นะนโยบายเงินผัน ประกันพืชผล
ค่ะ
สภาตำบลคนจนรักษาฟรี
อ๋อ
นี่ของแกเลยนะของหม่อมคึกฤทธิ์เนี่ยนะแล้วนี่คือต้นแบบของประชานิยม
ค่ะ
นะแล้วพอหลังจากนั้นคนจนรักษาฟรีเนี่ยพอมายุคของท่านชวนเนี่ยให้ใช้บัตรสวัสดิการเขาเรียกว่าบัตรประกันสุขภาพ ให้ซื้อครอบครัวละ500เพราะตอนนั้นเขาคิดว่างบประมาณไม่พอไงเอาซื้อ500แล้วก็เหมาก็รักษากันทั้งครอบครัว แล้วพอหลังจากนั้น ไอเดียเนี่ยเกิดจากหมอหวน หมอสนายแพทย์สวน
นิตยารำพงศ์
นิรำพงศ์นิรำพงศ์ก็มาขายไอเดียนี้กับคุณทักษิณคุณทักษิณก็ใช้ไอเดียนี้แล้วก็หาเสียงก็ไปทำเรื่อง30
อ๋อ ค่ะ
บาทรักษาทุกโรค ก็ได้ผลแหละแต่ว่าถูกกันแน่กันแหนว่า30 บาทตายทุกโรคอะไรเงี้ยนะแล้วก็30
ค่ะ
บาทเนี่ย ได้แต่พารา หลังจากนั้นรัฐบาลอื่นก็มาต่อยอดรัฐบาลอภิสิทธิ์ก็มาใช้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ แล้วก็มาต่อเป็นบัตรทอง
ค่ะ
และบัตรทองก็มาต่อเป็น30 บาทรักษาทุกที่คือต่อยอดมาตลอด อันนี้นโยบายเนี้ยนโยบายเดียวที่หากินนอกนั้นเนี่ยโอท็อปเจ๊งแล้วยังไม่มีใครพูดถึง
ค่ะ กองทุนหมู่บ้าน
บูตามมาเจ๊งไหมล่ะเป็นหนี้เป็นสิน